ครับผมจากร้านNumusicนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์มาแนะนำกันนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมนะเป็นชุดแปลงนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งออกสองนะครับผมนะเอาไว้ต่อเพิ่มนะครับผมเอาไว้พ่วงแบบว่า แบบว่าช่องเสียบมีรูเดียวก็สามารถแยกเป็นสองอันได้นะครับผมนะไว้ต่อพวกไมค์พวกอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสเตอริโอนะครับผมนี่สองขีดจะเป็นสเตอริโอนะครับผมนะนี่มีสองรูนะ สามารถแยกได้นะครับผมนะเสียบได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ นี่ก็แข็งแรงนะครับผมนะวัสดุก็ แข็งแรงนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นปลายแจ็ค หกจุดห้า นะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ นี่ทางร้านเราก็จะมีหัวแจ็คหลายแบบเลยนะครับผมนะสามารถมาเลือก ดูตามที่ท่านต้องการได้เลยนะ นี่เอาละครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า